สวัสดีครับ ผมเนมนะครับ วันนี้มารีวิวรถอีกรุ่นหรืออีก segment หนึ่งนะครับต้องอย่างนี้ก่อนต้องบอกขอบคุณคนดูนะครับ ทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ผมอ่านทุกคลิป ผมอ่านทุกคอมเมนต์เนาะขอบคุณมากมีทั้งชม แล้วก็มีทั้งแนะนำนะครับ ทั้งด่าบ้างก็มีไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับทุกคำทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจเนาะวันนี้จากที่ผมถามคนคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะเนาะมีคนสนใจรถครอบครัวค่อนข้างเยอะ วันนี้ผมเลยมารีวิวรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรถที่คนถามค่อนข้างเยอะมาก เป็น segment ที่คนถามค่อนข้างเยอะมากก็คือรถ SUV นะ 5 ที่นั่งนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถ Mazda CX5 นะครับ เป็นปี 2018 นะครับ เป็นตัวโฉมเดียวกับ โฉมปัจจุบันเนาะ ตัวนี้เป็น CX5 ตัว SP ตัวท็อปของเครื่อง 2000 นะครับเรามาดูได้เลย ข้างหน้านะครับ ถ้าจะเห็นเนาะ เราจะรูปทรงเนี่ยจะเหมือนกับพี่ๆน้องๆ ในยุคของ Mazda ยุคใหม่ๆนะครับ ผมว่า ยุคที่เป็น Skyactiv เนาะ ตัวนี้เป็นเครื่อง Skyactiv G นะครับ ประมาณ 160 กว่าแรงม้า Skyactiv เนี่ยณเครื่องปัจจุบันตัวรู้สึกว่าจะมี 2 เครื่องทั้งดีเซลและเบนซินนะครับ ตัวนี้ถ้าดูข้างหน้าเนาะ ถ้าเห็น grille อย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่โลโก้แบรนด์ถ้า จะเป็นโลโก้ที่มีความผมใช้คำว่าอะคริลิกหรือเป็นพลาสติกแบบนี้เนี่ย จริงๆ สมมุติฐานได้อย่างหนึ่งว่าข้างในต้องมีเซ็นเซอร์อะไรหลายๆอย่าง ตัวนี้จะมี ระบบค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ โอเค มาดูไฟ ไฟจะเป็นตัว Xenon นะครับ เป็นตัว Xenon ซึ่งเป็น LED ตัวใหม่ของเขาเนาะนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กโรงงานนะครับ ตัวแม็ก 19 นิ้วนะครับ ผมว่าค่อนข้างเต็มซุ้มเลย ตัวนี้อย่างที่บอกก็จะ เป็นกุญแจ keyless นะครับ 2 ประตูหน้านะครับมาดูข้างหลังด้วย ข้างหลังเนาะ เราสามารถเปิดประตูท้ายข้างหลังได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกุญแจเปิดปิดล็อกนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดประตูหลังก็กดค้าง ถ้าเทียบกับหลาย ๆ ตัวที่เราดูกันค่อนข้างเยอะ ผมว่าถ้าตัวนี้จะเป็น feeling ของรถที่ไม่ได้กว้างมากแต่ลึก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยังมี ยางอะไหล่มาให้นะครับ เราสามารถพับ 64 ตัวนี้มันจะเหมือนรถยุโรปทั่วเป็นเหมือนรถ7ที่ 5 หรือ 7 ที่นั่งทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะพับได้ 40 20 40 นะครับ โดยการกดตรงนี้ได้เลย นะ ตรงนี้ก็สามารถพับลงไปได้ อันนี้พับตรง 20 นะครับ ผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะ แยกไปเลย อันนี้ 20 อันนี้ 40แต่นี้รถแยก 60 40 ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้เป็น 40 20 แล้วก็ 40 นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย โอเค มีกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นกุญแจ keyless นะครับ อันนี้ keyless entry ก็สามารถ เปิดประตูได้เลย ถ้าจะล็อกนะครับ กดตรงนี้ทีนึง เดี๋ยวล็อกแล้ว แต่ถ้าเปิดก็คือเอาตรงนี้เข้ามาเปิดแล้ว กดอีกทีนึงเปิดได้เลย โอเคไหมครับ ไปดูข้างในกัน มาดูภายในคันนี้กันนะครับ ภายในจะเป็นสีดำเนาะ ดูค่อนข้างหรู แต่ก่อนอื่นสตาร์ทรถก่อน หายใจไม่ออก โอเค ถ้าดูภายในนะครับ ผมว่ามันจะเหมือนรถยุโรปเลย ความรู้สึกผมนะ เขาทำได้ ดำแล้วก็รู้สึกพรีเมียมขึ้นกว่า perception ของคนที่ไม่เคยขับ Mazda มาก่อน เอาง่ายๆว่าระบบพวงมาลัยมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆ อยากให้ดูพวงมาลัยเนาะ พวงมาลัยเนี่ย จริงๆ ตอนนี้มีระบบเยอะไปหมดเลยครับ เป็น multifunction เนาะ ซ้ายขวาเนี่ยสามารถใช้ control ด้วยเสียงได้ เปิด volume ได้นะครับ อันนี้เป็น info ทั้งหมด infotainment ทั้งหมดของตรงนี้ ตรงนี้สามารถเปิดปิดเสียงทั้งหมดได้นะครับ สามารถ control ทุกอย่างตรงนี้ได้หมดนะครับ มุมขวามือเนี่ยจะสามารถปรับโหมด มุมนี้เนี่ยอยากให้ดูนิดนึง ตัวนี้เราจะมี Adaptive Cruise Control เนาะ สามารถ วัดระยะห่างของข้างหน้าได้นะครับโอ้ตัวนี้มีระบบเยอะมากนะครับ ตามสเปคที่เขาบอกเนาะนะครับ เรามี MRCC ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เขาใช้คำนี้เนาะ SBS คือ เตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ Advanced SCBS ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติ แล้วก็ระบบช่วยหยุดอัตโนมัติขณะถอยหลังด้วยนะครับ แล้วก็โอ้มี lane keeping ตัวนี้มี lane keeping ด้วย แล้วก็มี blind spot ด้วย ผมบอกว่าเอางี้ ตัวนี้ก็คือ option ที่รถยุโรปส่วนใหญ่มีในนี้มีหมดเลย ตรงนี้อีกหนึ่ง option ที่มันดีมากก็คือตัวจอแสดงผลที่อยู่บน ตัวกระจกอันนี้นะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งคือความรู้สึกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนเราไม่ต้องเพ่งดูอะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็เลยรู้สึกว่ามันหรูหรามากขึ้นเยอะเลยนะครับมาดูจอตรงกลางเนาะ ตรงกลางเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างทำเหมือน iDrive เลย ตัวนี้เป็นเมนูนะครับ เมนูทั้งหมด เราสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยมีแอปพลิเคชันที่มีประหยัดน้ำมันตรวจสอบสถานะ ถ้าต้องการ back ไปก็กดซ้ายทีนึงกดลงนะครับ ใช้เหมือน BM เลย ผมไม่รู้ว่าไปก๊อป BM มาหรือเปล่า <laughs> ความบันเทิงนะครับ อันนี้คือวิทยุเนโค ผมว่ามันใช้ง่ายมากเลยนะ back กลับไปนะครับ การสื่อสารมี navi จากโรงงานมาเลย ระบบ navi ก็ใช้ง่ายนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตั้งค่าต่างๆโอ้จริงๆ สิ่งที่มีในนี้นี่มันอยู่ในรถยุโรปเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลเนาะ ตัวนี้ก็จะมีปรับโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ โหมดนี้จะช่วยเท่าที่ผมเช็คกับเซลล์เขา มันจะช่วยเรื่องไม่ได้ช่วยเรื่องปรับเรื่องช่วงล่างเนาะ เรื่องการจ่ายน้ำมันเรื่องความแรงเนี่ย เรื่องความสนุกอาจจะขับได้มาก อาจจะขับได้สนุกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าเนาะ นะครับ วิธีการใช้นะครับ ถ้าต้องการเบรกเนี่ยกดขึ้น มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ หน้าจอก็จะเป็นตัวเบรกเหมือนตัว P เหมือนกันนะ โอเคไหมครับ ถ้าต้องการกดลงเนี่ยเหยียบเบรกทีนึงแล้วกดลงครับ มันก็จะหายแล้ว อันนี้ออปชันเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็จะมี i start stop นะครับ ก็คือใน BM ก็เหมือน Auto Start Stop นะครับ ตัวนี้ก็คือ Lane Keeping เนาะ ตัวนี้ก็ TTS Sensor เนาะ อันนี้ก็เปิดฝาท้ายไฟฟ้า อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากให้ดูนะครับ โอเค ชุดนี้เป็นเครื่องเสียง Bose นะครับ 10 ตัวในนี้ เท่าที่ผมฟังแล้ว ใช้ได้เลยนะครับ พอมาดูข้างหลังนะครับ ผมว่า ก็กว้างระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูดีกว่า ที่นั่งด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแอร์แยกออกมาให้นะครับ ความรู้สึกเนาะ ผมสูง 185 นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ระดับหนึ่ง ข้างบนหัวก็เหลือประมาณ 1 กำปั้นนิดๆนะครับ นั่งติดหลังเนี่ย อันนี้คือผมปรับสุดแล้วเนาะ ผมว่า สบายระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะยังไม่สู้เท่าพวก Premium SUV เนาะ ตัวนี้จริงๆ คู่แข่งที่เทียบเท่าก็คือ CRV แล้วก็ Captiva นะครับ ผมว่าทุกท่านก็ลองไปนั่งลองเองแล้วกันเนาะ ผมว่าแล้วแต่สไตล์ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งเลย ถ้าให้ผมนั่งเนาะ ผมชอบสี Mood and Tone ผมรู้สึกว่ามันสู้รถยุโรปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า แล้วสรุปรถนี้มีข้อดียังไงบ้าง มาสรุปกันนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะถ้าใครอยากได้รถ SUV นะครับราคาไม่เกินล้านนะครับผมแนะนำคันนี้เลย ถามผมว่ามันคุ้มตรงไหน รถปีเดียวนะครับ ราคาปัจจุบันนะตอนนี้คือราคามือหนึ่งคือประมาณ1.5 ล้านกว่า นะครับ ใช้ไม่เกิน 2 ปีปีกว่าๆเราตั้งอยู่ที่ 980,000 เท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 980,000 บาทเท่านั้น วันนี้คุณประหยัดไปเลย ผมว่า 500,000 นะ ผมว่า 500,000สำหรับรถปีกว่า คุ้มมากนะครับ คุ้มกว่าซื้อรถมือหนึ่งอีก สภาพภายในมือหนึ่งหมด พลาสติกบางที่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ 2. ถ้ามีงบถึงล้านหนึ่งผมแนะนำครับ โอเคไหมเพราะผมว่าออปชันภายในครบ ไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่มแล้ว ผมว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็สเปคทุกอย่างเท่ากับรถยุโรป ราคาหลาย ๆ ล้านกันเลยทีเดียว สุดท้ายถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์ตามคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลย และอยากจะให้ผมรีวิวรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้นี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ